ค่ะก็วันนี้ก็จะมาเปิดเป็นข้อความจากคู่ทวินเฟลม separation ของคุณกันนะคะ ก็หน้าไพ่นะคะสับไพ่ออกมาได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับได้เป็น unexpected outcome นะคะ things didn't go the way I plan นะคะ ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ plan ไว้นะคะ ก็ไม่คาดคิดนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะหน้าตาตกใจไปเลยนะคะไม่รู้ว่าทำอะไรพลาดนะคะ ตกใจเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้คาดคิดนะ มาดูแต่ละใบนะคะใบแรกนะคะ Hope นะคะ I haven't given up on us yet นะคะเขาบอกเขายังมีความหวังนะคะเขาบอกว่าผมไม่เคยล้มเลิกเรื่องของเรานะ ก็คือคุณกับเขานะคะ Soul Contract นะคะเขาบอกว่าเขาขอบคุณบทเรียนครั้งนี้จะไม่มีวันลืมนะคะก็ทำให้คุณกับเขาสามารถมีใจที่ยังนึกถึงกันเชื่อมถึงกันนะคะ Mend นะคะก็คืออยากจะซ่อมแซมความสัมพันธ์นะคะAbsent นะคะไม่มานะคะขาดงานอะไรพวกนี้นะเหมือนกันนะคะ อันนี้ความหมายก็คือเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีบางอย่าง missing นะคะหายไปนะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่ด้วยนะคะ reminiscing นะคะเขานึกถึงสิ่งที่เคยพูดคุยขำขันตลกกับคุณนะคะ reflection นะคะเงากระจกสะท้อนนะคะเขาบอกว่าbeing away from you has allowed me to gain clarity นะคะเขารู้สึกว่าเขามองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะคะ เมื่อเขาห่างไกลจากคุณนะคะเขาก็อาจจะได้ทบทวนแล้วก็ได้นึกถึงคุณนะก็เริ่มจะทบทวนเรื่องเก่าๆนะแล้วก็ไปนึกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ new chapter นะคะต้องการที่จะ move on นะคะ ไม่รู้ว่า move on จากคุณไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับใครหรือเปล่าหรือว่า move on จากเรื่องเดิมๆนะแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะเพราะว่ามันมี mend เนี่ยนะคะ คือการแก้ไขซ่อมแซมความสัมพันธ์เดิมแล้วก็ move หน้าไปต่อนะคะ understanding นะคะเขาบอกว่าI see your side of the story นะคะเขาเข้าใจในเรื่องราวของคุณนะคะ เขาเข้าใจฝั่งของคุณนะคะ irreplaceable นะคะ ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะ the way you love can never be matched นะคะ ไม่มีใครที่มาแทนที่คุณได้นะคะ ไม่มีใครที่แบบเข้าใจเขาเท่าคุณนะคะ match นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ unexpected outcome นะคะ มีความตกใจนะคะ อย่างที่บอกนะก็คือสิ่งที่เขาไม่ได้ plan ไม่ได้คาดคิดนะคะ เกิดขึ้นนะก็คือทำให้คุณกับเขาต้องเลิกลาหรือว่าห่างไกลกันหรือว่าแยกจากกันนะคะ เป็นการ separation ชั่วคราวนะคะ ถ้าทวินเฟลมแท้นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะได้กลับมา reunion กันนะคะ ก็จะนำให้รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ